สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่คนวิจัยป่าบาย disiam วันนี้เรามาอยู่กันที่ปืนเสือหมอบ ที่ป้อมจุลจอมเกล้านะครับที่ต่อสู้เคยต่อสู้กับฝรั่งเศสในสมัยรศร้อยสิบสอง เดี๋ยวพาไปดูกันว่า จะมีลักษณะเป็นอย่างไรและก็ข้างในภายในป้อมเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ ต่อจากเรือหลวงแม่กลองตอนนี้เราจะเข้าไปดูที่บรมรูปของสมเด็จพระราชาเสด็จพ่อรห้าสู้กับเรือรบของฝรั่งเศส
ฐาน รอ
ในรศ ร้อยสิบสองนะครับ ตรง ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของด้านหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าเสด็จพ่อรห้า ซึ่งเป็นพื้นที่กว้างให้เราเข้ามาสักการะก่อนที่จะ ไปดูชมเรือแม่ เรือหลวงแม่กลองปืนใหญ่เสือหมอบเข้ามานมัสการกราบไหว้ ได้นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นก่อนจะเข้าไปดูตัวนี้ก็จะเป็นแผนผังบอกในพื้นที่ห้องแต่ละห้องแต่ละชั้นนะครับ ช่องชั้น A ก็จะเป็นปืนจุดที่ปืนเสือหมอบอยู่นะครับ ห้องกระสุนก็จะเป็นห้อง B ห้องโถงทางเดินก็จะเป็นห้อง C ที่แล้วก็ห้องแท่นจารึกข้อความก็จะเป็น D ทางด้านหน้า ตัวนี้ก็เอามาให้ดูกันแล้วจะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องเล็กๆโถงทางเดินต่างๆว่าอยู่ตรงไหนส่วนไหนลักษณะเป็นอย่างไร ครับอันนี้คือทางด้านหลังของพระอนุสาวรีย์นะครับป้อมปืนเป็นจอมป้อมปืนเสือหมอบเดี๋ยวไปดูกันว่าลักษณะตัวของจริงจะเป็นอย่างไร
ก็จะเป็น เกล้า
นี่จะเป็นรายละเอียดตั้งแต่ได้บรรยายไว้นะครับตั้งแต่ รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งหนึ่งสองนะครับตัวนี้ให้ดูส่วนนี้ก็จะเป็นที่สามนะครับมีทั้งหมด
กระบอกปืน ปืนใจว่า
เสือหมอบรายละเอียดของปืนเสือหมอบนั้นขึ้น
ยก เมื่อ
แล้วก็ใส่กระสุนและยกตัวขึ้นนะครับตัวนี้มันก็จะมีโชคตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวบานพับ นะครับ ในการที่จะถอยหลังถอยหลังลงมา
จะถอย
ทำให้กลับมาหมอบกลับมาอยู่ในลักษณะเช่นนี้เหมือนเดิม ปากกระบอกปืนจะโผล่พ้น กำแพงขึ้นไป พอยิงมาเสร็จจะกลับมาหมอบลงมาเช่นเดิมเช่นนี้ก็เลยเรียกว่าปืนเสือหมอบ นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เหมือนจุดเก็บอุปกรณ์เก็บระเบิดในการที่จะส่งสัมภาวุธเข้าไปให้กับ
เก็บลูกปืน
ปืน ต่อไปในข้างบนนะอีกห้องซ้ายมืออีกห้องหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของกว้างๆนะครับ ห้องกว้างๆช่องนี้ ไว้เราเก็บอุปกรณ์ ต่างๆอันนี้ก็จะมีช่อง อีกข้างหนึ่งห้องที่สามที่ต่อเชื่อมติดกันนะครับในฐานปืน ที่สามหลังจากออกมาจาก ห้อง ครับก็จะมีออกมาสู่
ปืนใหญ่
โถ โถงใหญ่กว้างนิดนึง ตรงนี้ตัวนี้อาจจะเป็นส่วนของการรวมการเปิดให้พื้นที่ในการส่งกำลัง เพิ่มเติมเข้าไปในในการต่อสู้ในแต่ละครั้งนะครับ สำหรับคลิปของปืนเสือหมอบก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ